สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับถึงเหตุผลในการที่ต้องเลื่อนคอนเสิร์ตโยคีเพลย์บอยออกไปอีกนะฮะ ซึ่งทางทีมงานทุกคนแล้วก็ศิลปินทุกคนผู้จัดทุกคนเนี่ย จริงๆเราเตรียมความพร้อมมา อย่างดีแล้วนะฮะแล้วก็ เราตั้งใจว่าเราจะ พยายามให้คอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นให้ได้ในช่วงเวลาวันที่ 10 เมษายนนะครับแต่ด้วยความจำเป็นบางอย่างนะ ทั้งเรื่องของการประกาศพระราชกำหนดออกมา ว่าห้าม จัดการแสดงมหรสพอะไรก็ตามนะฮะรวมถึงยอดผู้ติดโควิดซึ่ง มันพุ่งขึ้นมันสูงขึ้นนะครับ เลยทำให้ ทางทีมงานทุกคนผู้จัดทุกคนและพี่เองนะครับต้องขอโทษด้วยที่เราจะมีความจำเป็นจริงๆจะต้อง เลื่อน คอนเสิร์ต โยคีเพลย์บอย Reborn คอนเสิร์ตนี้ออกไปอีกนะครับซึ่งเป็นรอบที่2แล้ว ขอให้รู้ว่า เราทุกคนมีความทีมงานพี่และทีมงานทุกคนนะครับมีความตั้งใจจริงๆที่จะจัดคอนเสิร์ตนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ สำหรับกำหนดการว่าเราจะสามารถจัดได้อีกเมื่อไหร่เมื่อทางทีมงาน และพี่นะฮะ ทราบเมื่อไหร่เราจะรีบแถลงและแจ้งข่าวทุกคนทันทีหลายคนที่ อยากขึ้นบัตรสามารถขึ้นบัตรได้นะครับแล้วก็รับเงินตามจำนวนไป แต่หลายคนถ้าใครอยากเก็บบัตรไว้คุณจะได้ดูแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะจัดให้ได้เมื่อ บ้านเมืองเราผ่านในช่วงที่ไม่เหมาะสมนี้ออกไปแล้วนะครับ ทีมงานพี่และทุกคนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คนที่ซื้อบัตรมาดูเราทุกคนนะครับจะเข้าใจนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ในความผิดพลาดครั้งนี้หลายคนอาจจะมองว่าเราอาจจะแจ้งข่าวช้านั่นเป็นเพราะว่าเรายังมีความหวังอยู่นะครับว่าเราจะได้จัดในวันที่ 10 อยู่ มีการขอตามหน่วยงานราชการต่างๆแล้วมีการเข้าไปไฟแล้วนะฮะแต่ว่าพบว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มกับการที่เราจะรีบจัดไปนะเพราะว่า ผมพี่เข้าใจว่าหลายๆคนก็มีความกังวลในส่วนนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าทางเราได้มีการทำประชามติมาแล้วด้วยว่า หลายๆคนอยากให้มีการเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งครับว่า ทุกคนจะ กลับมาเจอกันอีกทีนะครับในช่วงที่มันเหมาะสมข้างหน้านี้นะครับเพื่อที่ได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตโยคีเพลย์บอย Reborn คอนเสิร์ตนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ จากพี่โป้นะครับโยคีเพลย์บอยและทีมงาน ผู้จัด โยคีเพลย์บอย Reborn คอนเสิร์ตทุกคนนะครับขอโทษด้วยครับ